เดาซิว่าเม่นแคระไม้จิ้มฟันมีสีอะไร
อืม ถ้าเดานะ น่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือเทาๆที่มีลายๆใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วรู้ไหมว่าไม้จิ้มฟันอ่ะเขาเป็นคนดังด้วยนะ
จริงเหรอคะ เมนแคระไม้จิ้มฟันเป็นคนดังด้วยเหรอ เป็นคนดังในวงการไหนหรือว่ามีผลงานอะไรที่โด่งดังบ้างคะ
ใน TikTok ไงลองไป search ดูสิชื่อเม่นแคระไม้จิ้มฟันน่ะ กูไปหาจริงด้วยนะเนี่ย
ใน TikTok มีวิดีโอที่สอนวิธีดีดไม้จิ้มฟันและเทคนิคต่างๆ เช่นวิดีโอจากช่องเพื่อนซีตัวแสบที่สอนดีดไม้จิ้มฟันแบบ TikTok ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ TikTok ที่ชื่อมนุษย์เม่นลองไปหาดู
ใน TikTok มีผู้ใช้ชื่อมนุษย์เมน ที่มีสัตว์เลี้ยงชื่อไม้จิ้มฟัน ซึ่งเป็นเม่นแคระเขามีวิดีโอที่แสดงถึงความน่ารักและพฤติกรรมของน้องไม้จิ้มฟัน
อ๋อ
เช่น ตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับความน่ารักของเม่นแคระและการแนะนำของใช้สำหรับน้องไม้จิ้มฟันค่ะ
น้องน่ารักไหมล่ะ
แน่นอนค่ะ เมนแคระไม้จิ้มฟัน ดูน่ารักมากเลย
แล้วน้องไม้จิ้มฟันอ่ะมีเพื่อนชื่อสมปองด้วยรู้ไหม
น่าสนุกจังเลยค่ะ มีเพื่อนชื่อสิงปองด้วย เป็นเพื่อนที่น่ารักและขี้เล่นอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำและสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ